اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليلة عيد.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 02-1846810 0818129615 สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการมุสลิมไทม์ซึ่งเราพบกันเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 กดหมายเลข 5 นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อเราพบกันมีความห่วงใยให้กันตลอดนะครับและมีเรื่องราวของความรู้ที่เราจะเก็บเกี่ยวและนำสู่การปฏิบัติตลอดจนการทำงานของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยอย่างต่อเนื่องในทุกสัปดาห์นั่นเองเอาละครับท่านผู้ชมครับผมอยากจะพาท่านผู้ชมนะครับไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนพร้อมๆกันในช่วงนี้ครับ ช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน กองทุนสกาดและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่มัสยิดฮิดายะตุลอุมมะห์ตลาดขวัญจังหวัดนนทบุรี วันนี้ทีมงานของเรามาเยี่ยมเยียนนางสาวดุษฎีขันตรีหญิงวัย 40 ปี ป่วยเป็นโรคไตและพิการทางสติปัญญาและการเรียนรู้ตั้งแต่ยังเด็กๆปัจจุบันเธออาศัยอยู่กับพี่สาวและพี่เขยเพราะพ่อแม่ของเธอนั้นเสียชีวิตไปตั้งแต่เธอยังเด็ก คุณสมควรผู้เป็นพี่เขยเล่าให้เราฟังว่า ดุษฎีเองนั้นไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียง และเธอยังต้องล้างไตตลอดจนกินยารักษาอย่างต่อเนื่อง รายได้ส่วนหนึ่งมาจากบัตรผู้พิการและการช่วยเหลือของพี่เขยกับพี่สาวแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในครอบครัว
ช่วยเหลือไม่ได้เขาป้อนข้าวเขาอะไรเขาทุกอย่าง รักษาทั่วไปเลยถึงเวลาก็เอายามากินที่โรงพยาบาล เขาไปไม่ได้ผมไปขอยาเขา ไปแรกไปตรวจคนเดียวอ่ะ แล้วก็เราไปหมอบอกไม่ต้องพามาเลย มารับยาเอง
ทางครอบครัวเองได้ขอดุอาให้นางสาวดุษฎีมีสุขภาพที่แข็งแรงให้ใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติและผ่านการทดสอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปได้ด้วยดี ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศล ของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยจึงได้มอบเงินทุนซะกาตพร้อมผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนและถุงยังชีพให้กับนางสาวดุษฎีขันตรีเพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนานคิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 02-1846810 081-812-9615 สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประมาททุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กรสถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะ 02-1846810 081-812-9615 คนเราบางครั้งมักจะกลัดกลุ้มใจนะครับเพราะว่าไปมองคนอื่นและคนอื่นมีสิ่งที่ดีกว่าเรามีมากกว่าเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือจงพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่เถอะนะครับ และเรื่องนี้เราจะไปชมและรับฟังพร้อมๆกันนะครับในช่วงของวะลาหะดีษครับ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم آمين. ขอความรักความสันติความจำเริญความเมตตากรุณาปราณีจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่พี่น้องมุสลิมีนพี่น้องมุสลิมาตที่กำลังรับชมในขณะนี้ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันหะดีษวันนี้อยากจะนำเสนอท่านพี่น้องผู้ชม ในเรื่องของการพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่คำสอนหนึ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวสอนไว้โดยมีรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่าอันนันนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมยะกูลว่าแท้ที่จริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอุนซุรูอิลามันอัสฟะละมินกุมวะลาตันซุรูอิลามันฮุวะฟาวกะกุมพวกท่านทั้งหลายจงมองไปยังคนที่ด้อยกว่าพวกท่านอย่าได้มองหรืออย่าได้พิจารณามองดูไปยังคนที่เขาสูงกว่าพวกท่านฟะฮุวะอัจดารุอัลลาตัดดารุนิอ์มะตัลลอฮ์มันเป็นเรื่องที่สมควรมากกว่าในการที่ท่านนั้นจะได้ไม่ดูถูกดูแคลนความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่มีให้แด่พวกท่าน มุตตะฟะกุลอะลัยฮิหะดีษนี้ท่านอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมก็ได้บันทึกรายงานไว้แต่ในสำนวนหะดีษนี้เป็นลาฟาเป็นถ้อยคำที่รายงานของท่านอิหม่ามมุสลิมคำสอนนี้ได้สอนให้เราทราบให้เราได้รู้ถึงการพึงพอใจในเนียมัตที่อัลลอฮ์ให้เพราะว่าคำสอนนี้ท่านอิบนุญะรีดเนี่ยท่านได้กล่าวอธิบายว่า เป็นคำสอนที่รวมความดีเอาไว้เป็นคำสอนที่รวมบรรดาความดีเอาไว้ทั้งหลายนับตั้งแต่ความดีเพียงเล็กน้อย ที่เรามองเห็นว่านี่คือเนียมัตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงเล็กน้อยแต่หารู้ไหมว่าการมองของเรานั้นอาจจะเข้าไม่ถึงก็เป็นไปได้เพราะบางครั้งเราเห็นว่าสิ่งที่เรามีอยู่ มันดูน้อยมันดูด้อยกว่าคนอื่นที่เขามี เพราะเราไม่รู้จักคำว่าอัลกอนาอะห์ความพอใจการพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่เนี่ยจะนำมาซึ่งความยิ่งใหญ่แห่งการมีเพราะมีคนจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว ที่พวกเขาไม่รู้จักคำว่าพอ และเราก็เห็นคนรวยจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวที่พวกเขามีคุณลักษณะอัตตมะก็คือการละโมบโลภมาก เขามักจะหาทุกวิถีทางให้ได้มาสิ่งซึ่งที่เขาปรารถนาบนคำว่ามาก หรือต้องมากกว่านี้ เขาวิ่งตามหาสิ่งที่มันเป็นดุนยาและพอท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เขาพึงปรารถนาก็มิอาจที่จะไปกับเขาได้ในโลกแห่งหลุมฝังศพ แต่สิ่งที่เขาปรารถนา แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยและเขารู้จักคำว่าพอใจและขอบคุณอัลลอฮ์นั่นจะเรียกได้ว่าเป็นการรู้คุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์พร้อมจะเพิ่มพูนให้กับเขาดังนั้นเราอย่าดูถูกดูแคลนต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ให้กับเรา เราอย่าได้ดูถูกดูแคลนต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจัดสรรริสกีให้กับเราแม้ว่าเราไม่อาจที่จะรวยเหมือนเขาหรือในบางครั้งเราเห็นว่าทำไมคนนั้นคนนี้มีทรัพย์มากมายเสียเหลือเกินทั้งที่เขาก็ไม่ได้ปฏิบัติคุณงามความดีแต่เราต้องมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่เราอาจจะล่วงล้ำไปคิด หรือเกินในสิ่งที่เราเข้าไปอยู่ในการดูแคลนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ดียิ่งต่อสิ่งที่พระองค์นั้นได้ทรงจัดสรรหรือแบ่งปันให้จงพอใจเพราะการพอใจนั้นมาลุนลายัมฟัตเป็นทรัพย์ที่ไม่มีวันสูญสิ้นวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 การให้ความร่วมมือกับหน่วยราชการและสำนักจุฬาราชมนตรีในการประกอบศาสนกิจถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะเป็นการป้องกันและลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้น้อยลง ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในการปฏิบัตินะครับการสวมหน้ากากอนามัยใส่ใจการล้างมือถือระยะห่างเดินทางเมื่อจำเป็น เน้นการฉีดวัคซีน เราจะร่วมขอดุอาด้วยกันนะครับเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกันครับ ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประมาททุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กรสถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ 02 184 6810 081 812 9615 เดินหน้าฝ่ายสกาดและสังคมสงเคราะห์คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย เยี่ยมเยียนและให้ความช่วยเหลือพี่น้องใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าพุทธหรือมุสลิมก็ตาม โครงการนี้ได้จัดวางเวลาและแนวทางในการทำงานอย่างไรติดตามได้ในหน้าต่างกอท.สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราจะเห็นว่าการทำงานของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับในแต่ละส่วนงานนั้นได้ทำงานต่อเนื่องเป็นประจำนะครับในรอบปีที่ผ่านมา และส่วนงานหนึ่งที่น่าสนใจครับนั่นก็คือฝ่ายสกัดและสังคมสงเคราะห์ครับซึ่งเราเคยนำเสนอกับท่านผู้ชมมาแล้วนะครับถึงโครงการนะที่เราจะลงไปใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับถึงความก้าวหน้าของโครงการนี้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งตอนนี้ท่านประธานฝ่ายอยู่ในระบบซูมกับผมแล้วนะครับท่านประธานไพศาลพรหมยงค์ครับสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับอาจารย์สมานงามขนงและก็ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านเลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ครับผมสบายดีนะฮะอาจารย์ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับก็
ครับ
ไม่ค่อยสบายอะไรอากาศเปลี่ยนแปลงแต่โอเคได้ฮะอัลฮัมดุลิลละห์
ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์ดูแลสุขภาพกันนะครับในช่วงนี้อาจารย์ให้ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้พูดถึงความคืบหน้าสักหน่อยก่อนนะครับของโครงการนะฮะของฝ่ายสกัดและสังคมสงเคราะห์ซึ่งเราได้เคยเสนอกับท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะว่าณเวลานี้เนี่ยมีความคืบหน้าไปถึงไหนและเรากำลังดำเนินการในขั้นตอนไหนอยู่ครับ
ครับก็ สิ่งที่อาจารย์สมานถามก็คงจะหมายถึงโครงการสายธารสานใจสู่ชายแดนใต้นะครับซึ่งได้เคยทำมาแล้วเมื่อปีที่แล้วครั้งหนึ่งไปสร้างบ้านแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านผู้ยากไร้แล้วก็ไปทำรายการมาออกตามเพจเพื่อรับบริจาคให้กับโดยตรงนะครับซึ่งก็ตั้งใจที่จะทำโครงการที่2อย่างรวดเร็วแต่เนื่องจากว่าจากการระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่3จังหวัดนะครับก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะล่าช้าลงไปนิดนึงแต่ว่าโครงการที่เราดำเนินการในส่วนกลางเนี่ยก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับวันนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็กำลังจะเข้าสู่ในช่วงของการปฏิบัตินะครับหลังจากที่เราได้มีการบริจาคมีการนำเสนอโครงการไปที่ต่างๆนะครับก็ขอย้อนนิดหนึ่งโครงการของเราเราตั้งไว้3รายการนะครับโครงการแรกเลยก็คือการเยี่ยมบ้านนะครับผู้ยากไร้ตั้งไว้20รายใน4จังหวัดนะครับจังหวัดละ5รายก็คือไปเยี่ยมบ้านที่ยากจนลำบากนะครับแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือก็จะเอาเงินไปให้เขานะฮะบ้านละหลังละหมื่นแล้วก็เปิดบัญชีอันนี้โครงการที่1นะครับโครงการที่2ก็คือการสร้างบ้านตั้งไว้5หลังนะครับ5หลังก็จังหวัดละหลังนะครับจังหวัดละหลังก็มีสงขลา ปัตตานีนราธิวาสแล้วก็ยะลานะครับแล้วก็ในนั้นก็จะมีบ้านของพี่น้องชาวไทยพุทธซึ่งก็มีรายการมาแล้ว1หลังเช่นเดียวกับการไปเยี่ยมบ้านก็จะมีพี่น้องชาวไทยพุทธนะครับในส่วนทุกส่วนของที่เราตั้งไว้ส่วนอีกโครงการก็คือการแจกทุนการศึกษาซึ่งตั้งไว้ 300-400 ทุนอันนี้อาจจะชะลอโครงการไปก่อนนะครับเพราะว่าให้2โครงการนี้2โครงการแรกเนี่ยสำเร็จ2โครงการแรกก็จะเริ่มนะฮะเริ่มก็เนี่ยประมาณกลางเดือนนี้ก็จะลงพื้นที่นะครับลงดำเนินการก็จะมีภาพกลับมาให้กับพี่น้องได้รับรู้รับทราบกันนะครับนี่คือความคืบหน้าของการทำงานครับ
ครับ ครับผมฮะอย่างที่ท่านอาจารย์ได้พูดถึงนะครับว่าเราจะไปเยี่ยมนะครับ20หลังอันนี้ไม่ได้หมายถึงเราไปสร้างบ้านให้เขาแต่ในส่วน5หลังเนี่ยเราได้สำรวจแล้วเราไปสร้างบ้านให้นะครับสำหรับผู้ที่เดือดร้อนนะครับใน4จังหวัดเนี่ยนะครับท่านอาจารย์ฮะณเวลานี้เองเนี่ยเราได้ลงไปในพื้นที่สำรวจและมีข้อมูลกลับมาหรือยังครับว่าเอ๊ะ1
ครับ
2 3 4 5 5หลังที่เราจะสร้างเนี่ยมันที่ไหนยังไงแบบไหนบ้างเราได้ข้อสรุปหรือยังหรือว่าใกล้แล้วฮะหรือว่ายังไง
คือเมื่อหลายเดือนก่อนผมได้ลงไปเองนะครับได้ลงไปอาจารย์สมานก็ ติดตามไปดูกันก็พอหลังจากนั้นก็ได้วางงานให้กับคณะทำงานซึ่งเป็น เจ้าหน้าที่ของสบต.ซึ่งเคยเป็นลูกศิษย์ลูกหากันเมื่อปีก่อนเขาก็มีกลุ่มทำงานอยู่ประมาณ10กว่าคนก็ทุกคนก็ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ส่งข้อมูลมาพอส่งข้อมูลมาผมก็ได้ให้กับเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นลูกศิษย์กันที่สบต.เนี่ยได้ทำกำหนดการไว้เรียบร้อยแล้วกำหนดการที่เราจะลงไปอยู่ในพื้นที่ประมาณ 6-7 วันเนี่ยจะแจ้งเลยวันที่อยู่ที่ไหนไปเยี่ยมที่ไหนเราจะทำไว้เรียบร้อยนะครับมีบ้านมีรายละเอียดนะครับข้อมูลต่างๆถึงความยากลำบากของเขาแล้วก็บ้านที่จะปลูกถูกสร้างเราก็ได้ส่งแบบแปลนผมเองได้ส่งแบบแปลนที่เราเคยทำเนี่ยส่งไปให้พื้นที่แล้วก็ทางนู้นก็หาผู้รับเหมาแต่ก่อนเราจะให้ในพื้นที่ทำกันเองก็จะล่าช้าบ้างอะไรบ้างนะตอนนี้ก็ส่งให้ผู้รับเหมานะครับดังนั้นตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการ สรุปราคาประมาณ100,000 กว่าบาทนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นการลงไปเนี่ยสิ่งแรกก็คือ20หลังนี่เราไปเยี่ยมพร้อมกับให้เงินเปิดบัญชีส่วนไอ้5หลังที่จะสร้างเนี่ยก็เริ่มงานได้เลยนะไปถึงก็สรุปกับผู้รับเหมาแล้วก็อาจจะให้งวดแรกเขาไปเขาก็จะเริ่มงานได้ครับอันนี้ก็มาถึงเตรียมความพร้อมเรียบร้อยเลยนะครับ
ครับผมนั่นหมายถึงว่าแต่ละหลังใน5หลังเนี่ยจะเป็นแบบแปลนเดียวเหมือนกันหมดผมเข้าใจถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้อง
ครับผมฮะณเวลานี้ถึงแม้ว่าโครงการเราเคยทำมาแล้วในปีที่ผ่านมาก็ตามและปีนี้กำลังจะเริ่มดำเนินการเนี่ย ปัญหาอุปสรรคที่เจอและเราต้องรีบแก้ไขก่อนที่จะถึงวันจริงๆที่ลงไปตอนนี้ท่านมองเห็นอะไรไหมครับ
มีเรื่องเดียวครับมีเรื่องเดียวเนื่องจากก็คืองบประมาณเพราะว่าที่ผ่านมาโครงการแรกเราก็ทำไม่ได้เยอะเราปลูกบ้านแค่หลังเดียวนะฮะแล้วไปเยี่ยมบ้าน18หลัง ไอ้บ้านที่ไปเยี่ยมเนี่ยมันคงไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะฮะเพราะตัวเลขตรงนั้นอาจจะแต่บ้านซึ่งเราเคยสร้างแสนกว่าบาทเนี่ยวันนี้เราต้องใช้งบเป็นล้านเพราะมันหลายหลังนะครับแล้วพอมาประจวบเหมาะกับสถานการณ์เรื่องโควิดด้วยมาประจวบเหมาะกับพื้นที่นี่คงช่วยอะไรเราไม่ได้เลยเพราะเขาเจอปัญหาเรื่องอุทกภัยด้วยแต่ว่าถึงจะเป็นปัญหาใหญ่อย่างไรนะฮะเราก็ได้มีการเตรียมการนะครับว่าโอเคช็อต1ช็อต2ช็อต3เงินบริจาคไม่พอก็จะหาที่ไหนอะไรยังไงส่วนปัญหาอื่นๆก็คงไม่มีอะไรนะฮะเพราะประสานพื้นที่ทีมงานที่จะลงไปก็ได้เตรียมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับผมเพราะฉะนั้นอย่างที่ท่านได้พูดถึงเนี่ยนั่นหมายถึงว่าถ้าหากณเวลานี้นะครับ งบประมาณที่เราวางไว้ยังไม่ครบแต่ถ้าหากว่าถึงวันจริงๆเราก็สามารถที่จะมีกองทุนส่วนหนึ่งมาสนับสนุนแต่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการเนี่ยนะครับถ้าหากว่าอยากมีส่วนร่วมสนับสนุนเราไม่ได้ปลายปิดใช่ไหมเรายังสามารถที่จะเปิดได้จนกว่าจะถึงวันที่เริ่มโครงการผมเข้าใจถูกไหมฮะ
มันเปิดกว้างกว่านั้นอีกครับอาจารย์สมาน คือจริงๆรับผิดชอบในส่วนของฝ่ายสกาดและสังคมสงเคราะห์เนี่ยเรามีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเรามีบัญชีเฉพาะเพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาสู่บัญชีนี้เนี่ยมันจะไปได้งานทางเดียวคืองานพวกนี้
อืมฮะ อืม
เกี่ยวกับงานอื่นเพราะฉะนั้นพอเราเริ่มโครงการเนี่ยการเริ่มโครงการตรงนี้เนี่ย เรื่องบ้านเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะจ่ายเงินทีเดียวเลยมันต้องใช้เวลาอีกเดือน2เดือนจนกว่าจะเสร็จใช่ไหมแล้วถ้าเกิดมันเราก็คุยกันถ้าเงินมันมากขึ้นหมายถึงถ้ามันเหลือจากการสร้างบ้านเราก็ยังมีโครงการรองรับโครงการแจกทุนการศึกษานะครับหรือว่าถ้าโครงการแจกทุนการศึกษาเราเกิดโฮนไว้เอาเราไม่ทำนะครับเงินที่มีอยู่มันก็สามารถไปสร้างในปีต่อๆไปได้ซึ่งทราบมาว่าสมาพันธ์14 จังหวัดเนี่ยเขาจะมีการประชุมกันเดือนนี้เขาก็จะเชิญผมไปพูดเรื่องสกาดเรื่องอะไรผมก็อาจจะไปเปิดประเด็นของการสร้างบ้านที่พื้นที่อันดามันกระบี่พังงาภูเก็ตตรังสตูลนะ 4-5 จังหวัดเนี่ยโครงการเดียวกันนะฮะแต่เปลี่ยนพื้นที่
ในเมื่อมาถึงเวลานี้ผมเชื่อว่าหลายคนที่ชมรายการนะครับก็อยากที่จะรับทราบนะครับในช่วงเวลานะฮะในเรื่องของการ สร้างบ้าน5หลังนะครับให้กับผู้เดือดร้อนที่เราได้พูดคุยกันเนี่ยโดยโครงการเราจะเริ่มเนี่ยนะครับในช่วงก่อนรอมฎอนหรือว่าหลังรอมฎอนไปแล้วครับ
อาทิตย์หลังวันที่10เนี่ยนะครับจะไปทั้งเยี่ยมบ้านและจะไปสรุปการสร้างบ้านนะครับซึ่งชาลอตน่าจะสรุปได้เลยนะครับเพราะมีการเสนอราคามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คงจะเรียกผู้รับเหมามาพูดคุยนะครับแล้วถ้าเผื่อว่าผู้รับเหมามีความพร้อมเริ่มได้เลยฮะแล้วคิดว่าบ้าน หลังขนาดนี้เนี่ยฮะคิดว่าน่าจะแล้วเสร็จในช่วงก่อนรอมฎอนน่าจะช่วงรอมฎอนก่อนเนี่ยรอยับชาบานเนี่ยน่าจะปลูกเสร็จน่าจะทำให้พี่น้องของเราเนี่ยได้เข้าไปอยู่อาศัยในช่วงของเดือนรอมฎอนเพื่อประกอบอามัลอิบาดัตแก้ละศีลอดได้อย่างดีนะครับแต่ถ้ามันไม่เสร็จตามที่เราตั้งไว้มันก็อยู่ในประมาณนี้ฮะเพราะผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน3เดือนอันนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้รับเหมาซึ่งยังไม่ได้สรุปกันนะแต่ก็จะเริ่มเลยครับโครงการเริ่มเลย
ครับผมอัลฮัมดุลิลละฮะเพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมและผมนะฮะเราก็จะเห็นแนวทางการทำงานแล้วก็เวลานะครับเพราะว่าที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าอย่างน้อยพี่น้องประชาชนคนชมรายการถ้าหากว่าอยากจะมีส่วนร่วมนะครับเราก็สามารถที่จะร่วมบริจาคได้นะฮะกับทางส่วนงานเราเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับในช่วงสุดท้ายนะฮะอยากให้ท่านฝากถึงความห่วงใยและความร่วมมือในการช่วยเหลือกันในสังคมในยุคนี้ครับท่าน
นะครับมีคนถามเยอะว่าทำไมต้องลงไปสู่พื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ หมายผมเองก็เป็นคนเดินทางนะฮะแล้วก็ไปมาทุกๆพื้นที่ นะครับแล้วก็เห็นเลยว่าความจำเป็นที่ต้องพื้นที่3จังหวัดก่อนเนี่ยเนื่องจากว่าไม่ได้หมายความว่าที่อื่นไม่จนที่อื่นไม่ลำบากแต่ที่อื่นเนี่ยถึงจะลำบากยังไงโดยเฉพาะในส่วนกลางเราเนี่ยการหางานการจ้างงานยังพอมีคนถ้าไม่ขี้เกียจนะฮะก็ยังพอหารายได้ได้แต่เวลาเราไปพื้นที่ภาคใต้เนี่ยมันไม่มีการจ้างงานไม่มีงานให้ทำความลำบากที่ประสบกันมาอย่างยาวนาน10 กว่าปีหลังการปล้นปลืนแล้วเนี่ยนะครับ นะฮะก็มาเจออุทกภัยบ่อยมากแล้วก็มาเจอปัญหาโควิดนะครับจึงเป็นความจำเป็นนะแต่ก็ไม่ได้หมายว่าพื้นที่อื่นไม่จำเป็นนะฮะอันนั้นก็ค่อยว่ากันไปเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือเป็นความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปดูแลช่วยเหลือเป็นระยะระยะผมไม่ได้ทำในนามของตัวเรานะผมเป็นตัวแทนของฝ่ายสกาดและสังคมสงเคราะห์ของคณะกรรมการกลางซึ่งมีท่านจุฬาราชมนตรีเป็นประธานนะครับทุกคนก็สนับสนุนโครงการต่างๆเหล่านี้
ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับเราคงได้รับทราบนะครับความคืบหน้านะครับในการทำงานของฝ่ายสกาดและสังคมสงเคราะห์และผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนชมรายการท่านก็คือผู้หนึ่งนะฮะที่จะมีส่วนร่วมกับเราด้วยเช่นเดียวกันวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณไพศาลพรหมยงค์เป็นอย่างสูงที่ได้มาให้ข้อมูลกับทางรายการครับสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ยินดีครับ
ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับเวลาของเราหมดลงเพียงนี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ เราจะเห็นว่าการทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฝ่ายสกาดและสังคมสงเคราะห์นะครับเราพยายามที่จะลงพื้นที่และช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรมนี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ การตัดสินใจในการทำเรื่องอะไรก็ตามในเบื้องต้นเราต้องพิจารณาก่อนว่าเรื่องนั้นเป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนาอิสลามหรือไม่เมื่อไม่ผิดต่อหลักการศาสนาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเลือกทำสิ่งที่ง่ายกว่าเสมอเพราะท่านนบีไม่ต้องการให้บุคคลใดกระทำสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นภาระหนักกับเขา แต่ท่านนบีส่งเสริมอะไรที่เป็นเรื่องที่ง่ายดายและสะดวก ท่านนบีมักเลือกทำก่อนเสมอโดยมีเงื่อนไขเดียวคือต้องไม่ผิดต่อหลักการศาสนานั่นเองท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามีสองเรื่องให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลือกทำท่านรอซูลจะเลือกทำในสิ่งที่ง่ายกว่าเสมอ ตราบใดเรื่องนั้นไม่ผิดต่อหลักการศาสนา ถ้าหากว่าเรื่องใดเป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเป็นผู้ออกห่างมากกว่าผู้คนทั้งหลาย บันทึกโดยมุสลิม
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليل عيد.
لا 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 لا.